ทำธุรกิจบริการเรื่องไหนสำคัญที่สุด แน่นอนนะฮะเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และเป็นเรื่องเดียวเท่านั้นเลยที่จะเป็นบวกเป็นลบจะมีปัญหาก็เรื่องคนนะฮะจะสำเร็จก็เรื่องคน เจ้าของ MK นะฮะคุณฤทธิ์ธีระโกเมนก็มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าธุรกิจ MK นี่เนี่ยเรียกว่าต้องหาเมนูอร่อยมีระบบจัดการที่ดีเราเข้าไปแล้วประทับใจ แต่หัวใจของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของ MK ก็คือตัวคนนั่นเองนะครับและจากประสบการณ์ผมนะฮะที่ทำงานที่ปรึกษามากว่า 20 ปีนี้เนี่ยเราก็พบเลยนะครับว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จในธุรกิจบริการเรื่องเดียวเท่านั้นเลยนะฮะก็คือคนนะฮะถ้าคนสามารถส่งมอบบริการที่ดีให้กับลูกค้าได้นะครับ องค์กรจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความยั่งยืนด้วย เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าเรื่องคนนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่เราต้องจัดการดูแลอะไรบ้าง ตั้งแต่ข้อที่ 1 เลยนะฮะคือการรับคนเข้า การทำ recruitment นะฮะเรียกว่าไม่ใช่ใครว่างงานสมัครมารับหมดนะฮะธุรกิจบริการที่ประสบความสำเร็จมีการคัดคนนะฮะผมพบนะครับโรงแรม 5 ดาวชั้นนำในประเทศไทยนะฮะเขาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าการรับคน1คนนะฮะอย่างเช่นตำแหน่งผู้จัดการนะครับ เรายอมที่จะรับคนที่ไม่ตรงกับงาน ไม่ตรงกับวัฒนธรรมองค์กรไม่ได้นะครับเขายอมใช้เวลาเกิน 1 ปีนะฮะในการรับคน 1 คนที่จะเข้ามาทำงาน ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้ารับคนผิดมาเสียเวลาทั้งเขาทั้งเราเสียค่าใช้จ่าย แล้วก็รูปแบบการให้บริการก็จะแปลกแตกต่างออกไปด้วยที่มันผิดปกตินะครับเพราะนั้นยอมใช้เวลากับการคัดเลือกคนที่ดี และเหมาะสมกับองค์กรดีกว่านะครับเพราะนั้นการรับคนเป็นเรื่องที่1นะฮะอันที่2นะครับคือการส่งเสริมคนนะครับให้เขานี้เนี่ยมีศักยภาพในการให้บริการลูกค้าแบบที่ไม่ต้องรอคำสั่งนั้นการที่เรามอบภารกิจให้แล้วก็ดูแลให้เขามีความภาคภูมิใจในการทำงาน มีความรู้สึกว่ามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของของงานนะครับนี่คือตัวที่2นะครับและตัวที่3นะครับก็คือการสร้างบรรยากาศแห่งความสุขในที่ทำงานทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อทำงานแล้วรู้สึกว่าสบายใจมีความสุข มีความ ปลื้มปิติที่ได้ทำงานแห่งนี้ มีความรู้สึกดีในการดูแลลูกค้า หรือช่วยลูกค้า หรือแก้ปัญหาลูกค้าในแต่ละคนแต่ละครั้งแต่ละรายไปนะครับ ทั้ง 3 แนวทางนี้นะครับเป็นการช่วยรักษาคนในธุรกิจบริการของท่านนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ